สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอครูน้ำตาลอีกแล้ว วันนี้ครูน้ำตาลชวนเด็กๆมาฟังนิทานที่ทั้งสนุกแล้วก็จะได้ความรู้ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่องตามหาลุงหมีแพนด้า เรื่องพัชราภรณ์ หล่ำซำ คำ ชนกพัฒน์ นงนุช ภาพ สุธาเทพ จะปักกิยา ขอขอบคุณด้วยนะคะ ปุกปุยจ๋า ไปรับลุงหมีแพนด้ามาทานข้าวที่บ้านให้แม่ทีนะลูก ปุกปุยคิด คุณแม่บอกว่าลุงหมีแพนด้าอ้วนกลม ขาวดำ เอ๊ะ นั่นใครกัน หางสวยเป็นพุ่ม มีสีขาวและสีดำ ฉันคือสกังค์ตัวสีขาวและสีดำ ทางนี้ก็ขาวแล้วก็ดำ ลุงหมีแพนด้าหรือเปล่านะ
ใช่ ไม่ใช่ ฉันเป็นแม่วัว ตัวขาวลายดำ
ตัวนี้ใช่ไหมนะ ตัวขาวเส้นดำสลับเป็นทาง ลายทางอย่างฉันคือม้าลาย ปุกปุยหมดแรง ลุงหมีแพนด้าอยู่ไหนนะ เอ๊ะ นั่นเสียงใคร เรียกหาปุกปุย หูดำกลมใหญ่ ขาวดำอ้วนกลม ลุงหมีแพนด้าใช่ไหม ปุกปุยแสนดีใจที่ได้เจอ ภารกิจสำเร็จ ปุกปุยพาลุงหมีแพนด้าขาวดำกลับบ้าน ทุกคนเบิกบานทานข้าวเย็นกับลุงหมีแพนด้าขาวขาวดำดำ เราไปวาดรูปลุงหมีแพนด้ากันค่ะ เริ่มจากวาดกลมๆเป็นหัว แล้วก็มีหูสองข้าง มีตาสองข้าง จมูกตรงกลาง เสร็จแล้วก็วาดลำตัว แล้วก็แขน แล้วก็ขานะคะ จากนั้นเราใช้สีดำมาระบายตรงใบหูของลุงหมีแพนด้า ระบายตรงตาทั้งสองข้าง แล้วก็จมูก อย่าลืมแขนและก็ขานะคะ ส่วนที่เหลือเราจะไม่ระบายเพราะลุงหมีแพนด้ามีสีขาวและสีดำนั่นเอง ภาพไหนคือลุงหมีแพนด้าคะเด็กๆ เฉลยกอไก่ค่ะ ภาษาอังกฤษออกเสียง panda panda หมีแพนด้า สนุกไหมคะกับนิทานที่ครูน้ำตาลได้นำมาฝากเด็กๆในวันนี้ และก็การวาดรูปลุงหมีแพนด้าที่แสนจะง่าย หวังว่าเด็กๆจะจำรูปร่างลักษณะของหมีแพนด้าได้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ